กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้อะต้องให้ลูกทดลองในการชิม มันจะมีการฉ่ำความหวานของมันอยู่ในนี้ ถ้าเลี้ยวมาหนูเห็นควันหนูจะรู้แล้วว่าป้ามาแล้ว คิดถึงไก่ย่าง คิดถึงพี่จิ๊บควันโขยงคลองลำเจียก25ชื่อร้านไก่ย่างพี่จิ๊บนะคะ อายุ50ประมาณ9 ปีแล้วลูก ถ้าเลี้ยวมาหนูเห็นควันหนูจะรู้แล้วว่าป้ามาแล้ว น้ำหมักของที่นี่กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้อะต้องให้ลูกทดลองในการชิม มันจะรวมกันไม่ได้ลูก อันนี้มันเป็นเครื่องใน บางคนเขาไม่กินเครื่องใน ก็จะมีตูด แล้วก็เครื่องใน ตับสินหัวใจ มาตรฐานคงที่ มันจะมีการฉ่ำความหวานของมันอยู่ในนี้ ข้าวกันหมดทุกอย่าง10 บาท เว้นข้าวเหนียว5 บาท แล้วลองกินคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวอร่อยนะ อันนี้คือ5 บาท ทำวันต่อวันเพราะว่าวันหนึ่งเราจะมาเท่านี้ ตกเย็นเราก็หมดแล้ว ประมาณ800 ไม้ ไม่ ป้าจะสั่งงานเข้ามา สั่งงานเข้ามาแล้วน้องๆก็จะเป็นคนจัดทำ ส่วนป้าก็จะเตรียมพวกนี้ เตรียมอุปกรณ์ 8:30 ถึงทุ่มครึ่ง 095-848-3653 โทรมาล่วงหน้าได้ วันไหนที่ต้องการงานเยอะๆ แจ้งก่อนล่วงหน้า